สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามานำเสนอ เตาหุงต้ม จากน้ำมันเครื่องรถแล้วก็น้ำมันพืชเก่าๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะใช้ได้จริงหรือไม่ อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ เป็นเตาตัวเล็ก แต่เดี๋ยวเราจะไปทดลองเตาตัวใหญ่ ครับสำหรับเตาตัวนี้นะครับ เป็นเตาขนาดใหญ่ ใช้ได้ตั้งแต่หม้อกากาน้ำร้อนนะครับ ไปจนถึง หม้อเบอร์ห้าสิบห้าเลยนะครับ ในการทำอาหารทำกับข้าวชนิดต่างๆได้เลยนะครับ เป็นการประหยัดเป็นการประหยัดแก๊สประหยัดถ่าน โดยที่ใช้วัตถุดิบของน้ำมันเครื่องเก่า น้ำมันพืชน้ำมันหมูเก่าๆนะครับ อันนี้เป็น รูปร่างแล้วก็รูปทรงนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูวิธีการในการทำกันครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เติมน้ำมันเครื่องเก่าไปที่ช่องปล่อยน้ำมันก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเครื่องเก่าๆลงไปแล้วนะครับ เราก็เปิดก๊อกได้เลย ให้น้ำมันไหลลงไปใน เตา นะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นเตาพอน้ำมันไหลลงมาเสร็จนะครับ เราก็จะใช้เชื้อนั่นก็คือกระดาษทิชชู่นะครับนำลงไปจุ่มให้ติดน้ำมันนิดหน่อยแล้วเราก็จุด หรือว่าเราจะจุดแล้วก็ทิ้งลงไปใน เตาได้เลยนะครับ ให้ทิชชู่ติดน้ำมันเครื่อง หรือว่าน้ำมันหมูเก่าสักเล็กน้อย หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดใช้งานไปเนี่ย จะมีกลิ่นของน้ำมัน เหม็นเยอะไหม ก็ขอบอกตามตรงนะครับว่ามีกลิ่นเฉพาะช่วงแรกๆนะครับ ก่อนที่เตาจะติด หลังจากนั้น หลังจากที่เตาติดแล้วนะครับ จะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ แล้วก็ไฟถือว่าแรงมาก หลักสำคัญนะครับอยู่ที่มอเตอร์พัดลมนะครับ ตัวนี้พอไฟติดแล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มลมนะครับ ลมก็จะมาเป่าเข้าท่อ แล้วก็ไปโผล่ที่ด้านใต้ของเตานะครับ ก็จะค่อยๆเพิ่มแรงลมเพิ่มการ ลุกไหม้อยู่ในเตานะครับ อีกสักครู่หนึ่งจะไม่มีควันแล้วนะครับ ตัวนี้เริ่มแล้วนะครับ หลังจากที่ร้อนเราก็นำที่วางหม้อวางกระทะ เข้าประจำที่ และก็เร่งลมได้เลยนะครับ เพิ่มลมเพิ่มความแรงของมอเตอร์ลม สำหรับตอนนี้ถือว่าเตา ใช้การได้ดีแล้วนะครับ ช่วงนี้ใช้การได้ดีเลย เดี๋ยวเราจะลองไปต้มกา ต้มกาน้ำร้อนกันนะครับ ว่าจะใช้เวลานานประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองต้มกาน้ำร้อนกันนะครับ แต่ยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวจะต้องเอาฝาหม้อกาออกนะครับ เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้เห็นน้ำเดือดในหม้อกาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราเอาฝาหม้อกาออกก่อนนะครับ หลายๆท่านอาจสงสัยว่าถ้าเกิดใช้น้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยมาทำกับข้าวมาทำอาหารเนี่ยวัสดุอุปกรณ์หรือว่าภาชนะของเราตูดหม้อตูดกระทะจะดำไหมนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราต้มน้ำร้อนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะถ่ายก้นหม้อกาน้ำร้อนให้ดูนะครับว่า
มึงจะทาคุณนายคนนั้น
ดำหรือเปล่า สรุปการจับเวลานะครับที่น้ำจะเดือดใช้เวลาหนึ่งนาทีเล็กน้อยนะครับหนึ่งนาทีนิดๆการน้ำร้อนเดือดแล้วนะครับ
เอา ชงกาแฟเลยเดือดแล้ว
นี่ไม่ได้เร่งไฟเยอะนะครับยังยังไม่ได้เพิ่มความแรงของมอเตอร์ลม ยิ่งเพิ่ม ลมให้แรงขึ้นไฟก็จะแรงขึ้นนะครับ อุปกรณ์แบบนี้นะครับเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่อยากจะลดต้นทุน อยากจะลดต้นทุนอยากจะขายของให้มีกำไรนะครับแล้วก็ต้องลดต้นทุน ผมว่าเหมาะเลยนะครับเหมาะเลยเกี่ยวกับงานบุญงานบวชพ่อค้าแม่ค้านะครับ สนใจติดต่อได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านหลัง
พี่ยกตูด
สำหรับวิธีการในการที่เราจะดับเตานะครับเราก็นำภาชนะทรงกลมที่เราจัดทำไว้นำไปครอบ เพื่อลดแรงอากาศให้ไฟมันดับก็จะมีกลิ่นน้ำมัน เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพก้นหม้อกากันนะครับว่าดำไหม ตอนแรกก็เป็นสภาพนี้นะครับถือว่าไม่ดำเลยนะครับดำไหม สนใจ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรได้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ทาง ลูกบ้านของผมได้ผลิตคิดค้นขึ้นนะครับโดยการประยุกต์ใช้ จากต้นแบบหลายๆที่นะครับ อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ